อนภัยสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้ เตือนทั้งในส่วนของบรรดาคนที่อยากจะไปเที่ยว คือลูกค้า และบรรดาเจ้าของรีสอร์ทต่างๆ อันเนื่องมาจากกรณีที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่แรม รัฐวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มเชียงใหม่ มันมีมิจฉาชีพ เปิด Facebook ปลอม แล้วไปเอาภาพม่อนแจ่ม รีสอร์ทของชาวบ้านนี่น้องไบร์ทเอามาใส่ไว้ของตัวเอง
ทั้งชื่อที่พัก ทั้งรูปภาพนะคะเอามาสร้างเป็นเพจของตัวเองหลอกลวงนักท่องเที่ยวมันก็เกิดความเสียหายขึ้นค่ะคือมิจฉาชีพกลุ่มนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือโดยสร้างเพจที่พักปลอมเหมือนกับเพจที่พักจริงมากที่สุดแล้วก็โปรโมทผ่านเพจ Facebook นะคะมีการใช้เงินในการโฆษณาเพิ่มผู้ติดตามให้จำนวนผู้คนเข้าถึงเพจได้เยอะๆคือเหมือนกับบางทีคนเขาจะเข้าไปดูว่าเพจนี้จริงหรือปลอมเขาดูจากจำนวนคนติดตามไอ้มิจฉาชีพก็ไปจ่ายเงินแล้วเพิ่มจำนวนคนตรงนั้นนี่แหละค่ะทำงานกันเป็นทีมมีกลุ่มคนไปกดไลค์เพจแชร์เพจคอมเมนต์กันใหญ่เขียนรีวิวในรอบ10วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเห็นท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่แรมบอกนักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อเป็นร้อยรายนะคะคิดเป็นค่าเสียหายประมาณ
ครับ
300,000 บาทนี่คือเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกง
ครับ
ท่านบอกต้องออกมาพูดมาประชาสัมพันธ์เพราะถ้าปล่อยไว้นานจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นค่ะ
นี่ ถ้าทำแบบนี้ได้ก็แปลว่าทำได้กับทุกที่
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่
นี่มันป้องกันกันยากนะ หรือยังไงต่อไป คือโอ้โหมันปลอมแปลงกันไปหมดแล้วเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะเกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเป็นอันนึงคุณชูวิทย์พูดถึงนะ
ค่ะ
อ่ะ